ข้อยมักใบ50หั่นนะลุง
ข่อยมีใบ10บ่เอาบ่
เอออันนั้นนี่นะลุงข้อยมักใบ 50
เอ อเจ้ามาแต่ไสล่ะ
เราข่อยย่างข่อยก็ย่างมาแต่ทางแบงเขาว่านาแก้ว
เออ เต้นให้เบิ่งก่อนสิให้ไป50นี่ นี่โอ้เต้นงามเนาะ แล้วก็ล่ำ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 
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องท่วมบกท่วมกะยาแม่มัน
โอ้ยแต่แม่นห้องม่วนห้องดีว่า
เอามาลูก
เอาอีกบัดหนึง
เฮ้ย
จะสิเอาไปยังเนี่ย
เอาไปลูกกูจะไปใบใส่นะ
เอาใบนี้เนาะ
บ่นะเอาตัวนี้ลูก
ตัวไหนเอาตัวนี้บ่
เออเออ
สองใบสิเอาใบใดเนี่ย
เอาไปเอาตัวนี้แล้วข่อย
โอ้เอาตัวนี้บ่ โอ้
จะห่างให้แกมีเด้อลูกเด้อ
เออกินข้าวมาแล้วบ่
บ่นะลูกข่อยบ่อยากเข้านะ
เออจะมาไสเนี่ย
ข่อยย่างข่อยก็ย่างมาแต่ทางแบงเขาว่านาแก้ว
โอ้ อันนั้นพ่อเอาอยู่บ่สาวติวฮะ
อันนั้นบ่รู้จักกับพ่อมันอยู่ว่าอีติวหั่นลูก
ข่อยขี่มาของยาข่อยเห็นมันอยู่พูนอยู่บ้าน
พ่ออยู่พุ่นบ่
บ้านลุยบ้านลุย
โอ้จะพ่ออันนั้นบ่รู้มันนั่งมันก็นั่งอยู่หั่นบ่รู้อีติวหั่น
แม่นนั่ง
บ้าบ่รู้ผีบ้าหั่นน่ะ
แม่นเจ้า
โอ้ยจะพ่ออีติวอยู่พุ่นบ่
แม่นเจ้าบ่บ้าคือมันบ่
แท้บันลุยพุ่น
เจ้าบ่บ้าคือมันบ่
บ่
เจ้าเป็นคนดีบ่